เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Style Champ ครับวันนี้นะฮะเราก็อยู่กันในช่วงพิกัดแปลกรอบโลกครับผมพิกัดแปลกรอบโลกอันนี้คือเป็น EP ที่1นะครับผม ใครนะครับที่มีพิกัดอะไรแปลกๆหรือหลอนๆนะครับก็ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วผมก็จะไปสำรวจให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับผม เอาละวันนี้นะเราก็ จะมาสำรวจสถานที่แห่งหนึ่งนะครับซึ่ง คนที่ติดตามผมนะครับใน TikTok นะครับเขาจะรู้ดีนะครับเพราะว่า มีคนสงสัยกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับว่าสถานที่แห่งนี้นั้นคืออะไรนะครับผม ก่อนอื่นนะครับเราก็กดค้นหานะครับที่ตรงนี้เลยนะครับคำว่าค้นหานะครับผม <coughs> ไปตามกันเลยนะครับ สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับว่าใคร สงสัยในจุดไหนนะครับแล้วก็ลองกดเข้ามาดูนะครับผมแล้วอันนี้คือผมพิมพ์ไว้แล้วนะครับเราก็กดไปตามนี้เลยนะครับ นี่กดเข้าไปเลยนะฮะ ถึงแล้วครับผม สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นเหมือนแบบ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมในประเทศเม็กซิโกนะครับผม เดี๋ยวลองถอยออกก่อนแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวลองถอยออกก่อน นี่นะฮะ จะอยู่ในแถบของเม็กซิโกนะครับผมอยู่แถวแคนนูนนะครับผม เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ อ๋อนี่นะฮะเวลาเราลงมานะครับเราก็กดซูมลงมาเลยตรงนี้นะฮะ กด นี่นะฮะ คนที่คนเขาสงสัยกันเยอะนะครับใน TikTok นะครับว่า ลงไปในน้ำเนี่ยนะฮะแล้วเราเจออะไรเดี๋ยวค่อยดูนะฮะ กดตัวนะครับลง นี่นะฮะแล้วก็โรยตัวลงไปได้เลยนะครับผม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมลองซูมก่อน นี่ฮะอยู่จุดนี้นะครับผม นี่อยู่ตรงช่วงนี้นะครับเวลาถ้าเราจะลงนะครับเนี่ยกด มันจะขึ้นสีฟ้าๆให้เราเห็นเห็นไหมฮะ มันจะขึ้นสีฟ้าๆให้เราเห็นแล้วเราก็กดตัวลงไปเลยนะฮะ จ้าเอ๋ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ นี่ซูมดูได้ด้วยนะฮะ คือ หลายท่านนะครับที่เข้ามาใน Google Earth บางคนก็เล่นไม่เป็นเนาะก็ลองฝึกดูนะครับเล่นไม่ยากนะครับผม นี่ มีอะไรให้เราดูเยอะแยะมากมายไปหมดเลยเนาะบนโลกใบนี้นี่ให้ดูเด็กหน้าเด็ก <laughs> เอาละฮะ ก่อนอื่นนะครับผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้นะครับว่า มันคืออะไรนะครับที่เราเห็นนี้นะฮะว่ามันคืออะไรนะครับหลายคนนะครับก็อาจจะรู้แล้วนะครับซึ่งก็มีหลายคนเลยแหละที่รู้นะครับผมแต่ก็อีกจำนวนมากนะครับที่เขาไม่รู้จริงๆนะครับว่า สถานที่แห่งนี้นะครับมันคืออะไรนะฮะแล้วมันมีอย่างนี้ได้ยังไงบางคนเขาเห็นเขาก็สงสัยนะครับแล้วก็ถามกันมาเยอะมากนะฮะใน TikTok ผมวันนี้นะฮะผมจะมาบอกให้นะครับว่าที่นี่คืออะไรไปรับชมกันเลยครับ รูปปั้นมนุษย์เหล่านี้นะครับเป็นฝีมือของเจสันเดอร์แทเทอร์เรอร์นะครับผมไม่รู้จะพูดผิดหรือถูกหรือเปล่านะ <laughs> ประติมากรนะฮะชาวอังกฤษนะฮะที่มีถิ่นฐานนะครับอยู่ที่ประเทศเม็กซิโกครับผม โดยตั้งใจนะฮะให้รูปปั้นนะฮะขนาดเท่ามนุษย์นับร้อยหลายชีวิตนะครับผม หลับไหลนะครับฝังรากลึกนะฮะอยู่ใต้ทะเลแคริบเบียนนะครับผม ครอบคลุมนะฮะพื้นที่กว่า 4,520 ตารางฟุตครับผม จุดมุ่งหมายนะครับคือการเป็นหนึ่งในสถานที่มหัศจรรย์นะครับใต้น้ำนะฮะ ที่นักท่องเที่ยวนะครับมักจะมาสัมผัสกันที่นี่นะครับมากที่สุดในโลกเลยนะครับผม ทั้งนี้นะฮะเพื่อที่เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาตินะฮะและ ป้องกันการทำลายแนวปะการังนะครับ ได้มีการจำกัดนะฮะนักท่องเที่ยวนะครับให้เยี่ยมชมนะครับได้ ปีละ 750,000 คนนะครับผม และจัดสรรนะคะให้อยู่ บริเวณแนวปะการังเทียมเท่านั้นนะครับผม บรรดารูปหล่อมนุษย์นะฮะในวิวัฒนาการไร้เสียงพวกนี้นะครับล้วนถูกรังสรรค์ขึ้นจากคนที่มีชีวิตอยู่จริงนะครับหลายช่วงอายุคนนะครับผม ตั้งแต่เด็ก3ขวบนะครับยันคนแก่อายุ85นะครับ หลากหลายอาชีพนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่างทาไม้นะครับครูสอนโยคะนะครับนักกายกรรมนะครับและก็อีกมากมายนะครับที่เราไม่รู้นะครับแต่มีจำนวนมากเลยนะครับมีความหมายนะครับเป็นนัยแฝงว่านะฮะเราทุกคนนะครับล้วนต้องเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมนะฮะและให้ตระหนักถึง ผลกระทบนะครับต่อโลกเหมือนกันนะครับผม ที่เราเห็นนะฮะก็คือที่นี่นะครับสถานที่แห่งนี้นะฮะน้ำลึกนะฮะอยู่ประมาณ3เมตรถึง6เมตรนะครับผม ก็คือเป็นแนวปะการังนะครับผม ซึ่งเป็นแนวปะการังคือเขาทำรูปปั้นเสร็จใช่ไหมฮะเขาก็เอามาโรย ลงในทะเลแห่งนี้นะครับเพื่อรักษาปะการังเป็นแนวปะการังครับผม คือไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะครับตอนที่ผมลงไปให้ทุกคนดูนะฮะก็คือมันอาจจะดูน่ากลัวหน่อยนะฮะเพราะว่าผมใส่เพลงนะครับซึ่งมันน่ากลัวลงไปด้วยแล้วพอเราลงไปใช่ไหมฮะเปิดมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะเห็นรูปปั้นต่างๆนะฮะทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าที่นี่มันคืออะไรนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็ มาดูกันอีกครั้งนะครับว่า มันมีจุดอื่นให้เราลงได้อีกไหมแต่สถานที่แห่งนี้นะครับผม มีรูปปั้นนะครับมากกว่านะฮะ500 ชิ้นเลยนะครับผม ซึ่งที่เขาเอามาโรยลงนะครับที่แห่งนี้นะฮะก็คือมีมากกว่า500 ชิ้นเลยนะครับผม อย่าลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ เล่น TikTok นะฮะแล้วก็สงสัยนะครับสามารถเข้ามาดูในนี้ได้เลยนะครับคือผมบอกรายละเอียดไว้ ไม่มากก็น้อยนะครับผมซึ่งผมก็อ่านมาเหมือนกันนะครับว่าสถานที่แห่งนี้มันคืออะไรนะครับผมก็คือคลายความสงสัยไปกันเนาะโอเคอย่าลืมนะครับใครที่ชอบผลงานของผมนะครับก็สามารถกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ได้ นะครับผม เดี๋ยวลองขึ้นมาดูด้านบนอีกทีนึงนะครับว่ามีสถานที่อื่นอีกไหมนะที่สามารถลงได้นะครับผม ส่วนคลิปต่อไปนะที่ผมจะทำนะครับก็อาจจะเป็นคลิปที่คนสงสัยน่าจะเป็นมากที่สุดเลยก็ว่าได้ นะก็คือเป็น หลุมใต้โลกอะ <laughs> หลุมใต้โลกคือคนสงสัยเยอะมากครับผมว่ามันคืออะไรมันจริงเหรอมันใช่เหรอมันไม่ใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย ครับเดี๋ยวผมจะลองไปดูแล้วจะไปดูกันว่ามันจะสามารถลงพื้นที่ณจุดนั้นได้หรือเปล่า ก่อนอื่นนะเดี๋ยวผมจะลองพาทุกคนมาทัวร์ตามเกาะดูก่อนนะว่ามันมีอะไรสามารถลงได้ไหม คือมันลงได้เนาะ ลงได้ครับผมแต่ผมว่าแนวอื่นเนี่ย น่าจะเป็นเรือวิ่งมากกว่าเพราะว่าถ้าแนวปะการังจริงๆมันต้องเห็นสีฟ้าๆนะ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋ออันนี้น่าเป็นจุดชมปลาวาฬหรือเปล่า อันนี้มันจะเขตน้ำลึกละตัวเนี้ยนะ น่าเป็นเขตน้ำลึกละ แล้วหลายคนเขาก็สงสัยนะครับว่า ทำไมกล้องมันลงมาได้ใต้น้ำถึงขนาดนี้เลยเหรอคือผมก็เดาเอาเหมือนกันนะว่าน่าจะเป็นของนักท่องเที่ยวนะครับที่เขามาท่องเที่ยวนะแล้วก็ ถ่ายรูปพวกนี้เอาไว้นะครับผม เนี่ยโอ้มีรูปปลาวาฬด้วยนะ นี่ <laughs> คือวันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีคลิปหลอนนะครับอาจจะเป็นคลิป เป็นแนวนี้บ้างนะครับผมเพราะว่าคลิปหลอนก็ทำมาเยอะแล้วก็เว้นช่วงไว้ก่อนนะส่วนคนที่ขอคลิปหลอนไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะตามกลับไปทำให้นะครับผม โอเคยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับแล้วก็ผมก็ขอฝากช่องน้อยๆอันนี้ไว้ด้วยนะครับผม คนที่เข้ามารับชมนะครับจาก TikTok นะฮะ ที่เขาตามเข้ามานะครับผมก็ขอขอบคุณจริงๆนะฮะที่ติดตามผมกันอย่างเยอะมากๆเลย <laughs> ตื่นมาเนี่ยผมก็ตกใจเหมือนกันคนติดตาม เป็นหมื่นแล้ว <laughs> หมื่นกว่าแล้ว โอเคครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ